Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
สวัสดีทุกคนเลยค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง8bahtz ค่ะ ก่อนที่จะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่กันนะคะของดาร์กโกโก้นะทุกคนนะคะก็จะบอกทุกคนเลยว่าจะมีหลากหลายตัวนะคะที่ควรจะมีติด ID ไว้นะคะสำหรับมือใหม่เนาะถ้าไม่มีก็รีทิ้งได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอสนับสนุนนะคะ ทางสปอนเซอร์ของเรากันก่อนเลยนะคะ กับ CookieLand Shop นะคะ ตอนนี้ก็รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom และเกมมือถืออื่นๆเลยนะคะ ก็แพ็คใหม่นะคะ ตอนนี้เนี่ยปิดเซิร์ฟอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวพอเปิดเซิร์ฟใหม่ปุ๊บนะคะ ก็จะมีแพ็คใหม่มาทันทีนะทุกคนสามารถติดตามนะคะ ได้ที่หน้าเพจนะ หรือทักไลน์ไปก็ได้นะคะ ของ CookieLand Shop นะเซฟตั้งลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะคะ เติมแบบรายเดือนก็ได้เนาะหรือแบบรายวันรายแพ็คก็ได้เช่นกันนะคะ ก็เดี๋ยวน้องซากุระก็จะเข้ามาใหม่ด้วยนะทุกคนก็สามารถไปเติมไปตามกันได้เลยนะจ๊ะ ค่ะก็มาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของคุกกี้ที่แนะนำนะคะสำหรับมีคนมีติด ID ไว้เลยเนาะสำหรับมือใหม่หรือใครที่จะรี ID นะคะในแต่ละรอบเนาะเช่น สมัครกับ ID Grade ไว้นะคะ นะคะเรียกเกรดไหมเกรดแหละ แล้วก็ จะมีเพชรนะคะที่ได้จากกิจกรรมนะตอนนี้นะคะเปิดเซิร์ฟปุ๊บน่าจะมีเพชรสำหรับเซิร์ฟใหม่อยู่แล้วเนาะนะอาจจะเป็นประมาณ1,000เพชรได้นะคะ แล้วก็โค้ด2โค้ดนะคะที่ยังใช้งานได้อยู่นะรวมแล้วเนี่ย8,000 เพชรนะคะ ทุกคนก็ดูที่ใต้ description ด้านล่างได้เลยนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะจะเป็นน้องแกะนะคะของเราเนาะดอกปุยฝ้ายนะคะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นน้องเครปของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวดอกปุยฝ้ายนะเซฟขออธิบายถึงน้องก่อนเนาะว่าดียังไงนะคะ ค่ะ อันดับหนึ่งนะคะที่เซฟอยากจะแนะนำให้มีติด ID กันนะคะ ก็คือน้องดอกปุยฝ้ายของเราค่ะ ดอกปุยฝ้ายของเราเนี่ยทำไมเซฟถึงจัดเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยสามารถ heal นะคะ หรือฟื้นฟูสมาชิกในทีมได้เนาะ damage มีนะคะ จากการ summon น้องแกะออกมานะคะ ในการช่วยตีตีและแถมยังมีstun อยู่นะคะ เราจะยังไม่มองนะคะในส่วนของท็อปปิ้งก่อนเนาะจะมองแค่ตัวละครนะคะที่ทุกคนควรมีติด ID ไว้นะคะดอกปุยฝ้ายคือ number one เนาะพอมาถึงนะคะในตำแหน่งของแท้งก็สำคัญอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเรามีดอกไฟแล้ว ตัวไหนจะมาช่วยแท้งเรานะคะ ก็จะขอแนะนำเนาะเป็นน้องเคฟสตรอเบอรี่นะคะ เป็นสาย epic ของเรานั่นเองนะคะ ก็น้องเนี่ยเป็นตัวแท้งที่ค่อนข้างอึดนะคะ และยังมีนะคะ สามารถในการแจกลดความเสียหายให้กับสมาชิกในทีมได้นะคะ 2 ตัวที่มี Max HP ต่ำที่สุดนะคะเซฟก็เลยจัดว่าน้องเนี่ยเป็นแท้งที่น่ามีติด ID อีกหนึ่งตัวนะคะ จะบอกทุกคนว่าไม่จำเป็นต้องมีครบทุกตัวก็ได้เนาะก็คือจะมีแค่บางเฉพาะเจาะจงบางอย่างก็ได้นะคะ หรือแต่อย่างที่เซฟบอกไปก็คือ ถ้าเป็นน้องแกะเนี่ยคือมีแล้วเนี่ยเล่นง่ายสบายมากนะคะ ในการลงด่านและ arena ต่างๆเนาะส่วนน้องเคฟนะคะ ก็ช่วยได้ทั้ง arena และลงด่านเหมือนกันค่ะ การที่จะมีทั้งสองตัวนี้เนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะทุกคนเลือกเป็นตัวใดตัวหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ แต่ตัวที่จะแบบพาเล่นง่ายส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องแกะนะคะอวยยศน้องหนึ่ง <laughs> ค่ะต่อมานะคะ AK ค่ะอีกหนึ่งตัวนะคะที่เซฟจะเรียกว่าไม่ใช่ support ธรรมดาเนาะทุกคนจะเป็น damage เลยก็ว่าได้นะคะ เป็น damage ให้กับทีมนะคะ แล้วก็เป็นหน้าที่สำคัญเนาะในการแปะ debuff นะคะ ไปยังอีกฝั่งหนึ่งเนาะทำให้เราเนี่ยโจมตีได้แรงยิ่งขึ้นนะคะ เวลาใช้ AK การผ่านด่านและ arena เนี่ยจะเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้ามีน้อง AK คือจะบอกทุกคนว่า 3 ตัวที่เซฟแนะนำไปนะคะ เป็นตัวที่มีติด ID แล้วคือสบายแน่นอนทุกคน คือสามารถตะลุยด่านแล้วก็เล่นได้ยาวๆเลยนะคะ ยัน map 14 ปกติเลยทุกคนคืออยู่ที่การปั้นนะคะ ในส่วนของเลเวลเนาะแล้วก็ท็อปปิ้งนะคะ แต่ถ้ามือใหม่เนี่ยยังไม่ต้องซีเรื่องท็อปปิ้งก่อนนะทุกคนก็คือเน้นปั้นตัวก่อนนะคะสามตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เหมาะแก่การมีติด ID มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากลองรี ID นะคะเพื่อให้ได้ ID ที่ดีที่สุดเนาะแล้วก็ค่อยผูกบัญชีก็ได้เช่นกันนะคะทุกคนเมื่อรีแล้วนะคะได้สิ่งที่ต้องการแล้วเนาะก็สามารถนำไปตะลุยด่านนะคะสะสมเพชรแล้วก็มาสุ่มต่อได้ ที่จริงมันยังมีอีกหลากหลายตัวนะคะที่น่าแนะนำเนาะก็สำหรับใครนะคะที่ มีงบประมาณนะคะ ก็อาจจะเติมบางตัวมาสุ่มต่ออันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับตัว Ancient นะคะ หรือ Legendary ทั้ง 5 ตัวข้างบนนะคะ ทุกคนจะบอกทุกคนว่า 5 ตัวนี้ถ้าใครสุ่มได้มานะคะ เอาใส่ทีมได้เลยทุกคนเริ่มต้นเกมหรือยังไงเนี่ย ถ้าใครที่โชคดีนะคะ เปิดได้ Legendary หรือ Ancient เนี่ย เอาไปใส่เลยทุกคน รับรองปังแน่นอนทุกตัวนะคะ 5 ตัวด้านบนถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆสำหรับเริ่มเกมนะคะ ถ้าใครแบบดวงดีเปิดได้ก็ จัดหนักได้เลยทุกคนปั้นไว้เลยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นดาร์กโกโก้นะคะ ก็จะยืนแทงให้เราได้ด้วยเนาะแล้วก็ทำ damage ให้เราได้ด้วยนะคะโฮลี่เบอรี่ยืนแทงได้ค่ะเพียวมิลานะคะฮิวเราค่อนข้างแรงเลยเนาะแล้วก็มีโล่พลังชีวิตนะคะ ในส่วนของ Legendary 2 ตัวขวานะคะ ก็นางฟ้าทะเล stun นะทำ damage หมู่เนาะส่วนราชินีน้ำแข็งเนี่ยทำ damage หมู่ค่ะ แล้วก็แช่ freeze แช่ cool time ได้นะคะ คือจะบอกทุกคนว่าตอนนี้มันมีหลายตัวมากๆ ถ้าเราเนี่ย ไม่มีตัวที่เซฟกล่าวมาข้างต้น แล้วก็มีตัว จำพวกนี้เดี๋ยวเซฟจะแนะนำทีละตัวนะคะ ถ้าเกิดมี Dark Shock มานะคะ ให้เอา Dark Shock เนี่ยมายืนแทงไปก่อนได้นะคะ ทุกคนเพราะว่า Dark Shock เนี่ยเหมาะสำหรับนะคะ เวลาเราตีมังกรกิลแล้วแต่ระดับผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ถึงในส่วนของตีมังกรกิลนะคะ ก็สามารถเล่นไปก่อนได้โดยใช้ตอนนี้เนี่ยยืนข้างหน้านะคะ ก็ยืนได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วยังลดพลังป้องกันอีกฝั่งเนี่ยถึง 20% นาน 7 วินาทีเลยนะคะ ก็เหมือนตอนเซฟเริ่มเล่นเกมแรกๆเนี่ยเซฟก็จะใช้ Dark Shock นะคะ ในการยืนแทงข้างหน้าบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยคือ ดาวรุ่งมากนะคะ เพราะว่าทุกทีมจะต้องมี Dark Shock นะคะ ติด ID ไว้ ต่อมาค่ะทัพทีมนะคะ เนื่องจากว่า ความผู้เล่นใหม่ใช่ไหมสมบัติเนี่ยอาจจะยังสุ่มไม่ได้ ทัพทีมนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่คอยแจก buff ให้กับสมาชิกในทีมฟื้นฟูได้นะคะ แล้วแจก buff เพิ่มพลังโจมตีเนี่ย 30% เลยนะทุกคนนะคะ แล้วระยะเวลา cool time เนี่ยค่อนข้างไวมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีสมบัติคัมภีร์นะที่เพิ่มพลังโจมตีเนี่ยถ้ามีทัพทีมนะคะ เท่ากับสมบัติ 1 ชิ้นเลยนะทุกคนนะคะเซฟก็เลยว่า ถ้าเกิด ใครที่แบบพุ่งเล่นนะคะ แล้วสุ่มได้ทับทีมขึ้นมา ทับทีมนางออกง่ายด้วยเนาะ ถ้าได้ทับทีมขึ้นมาเนี่ย เอานางนะคะ มาช่วย buff หรือมาช่วย heal ในทีมก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับผู้เริ่มเล่นนะคะ ก็จะมีบางคนอาจจะได้ตัวอื่นๆนะคะ ที่เป็น epic เนี่ยลองเข้ามาดูก่อนเนาะเซฟจะมีแนะนำนะคะ เกี่ยวกับคุกกี้หน้าปั้นอยู่นะคะ ทุกคนก็นำตรงนั้นเนี่ยไปตัดสินใจได้นะคะ ถ้าใครเจอน้องพาเฟ่นะคะ น้องพาเฟ่เนี่ยสามารถ heal ได้นะคะ และยังลด debuff ที่โดนเนี่ย 40% เลยนะคะ น้องเป็นสายที่ heal ค่อนข้างแรงนะคะ ก็ใครที่มีน้องหรือบังเอิญเปิดได้น้องนะคะ สามารถปั้นต่อได้นะคะ ยังคงใช้ยาวๆอยู่ คลิปนี้นะคะเซฟก็จะแนะนำตัวที่สามารถใช้ยาวๆได้อยู่นะ อันไหนที่เซฟหยิบมาแนะนำนะคะ ก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ทุกคนถ้ามีก็คือปั้นไว้ยาวๆได้เลยนะคะบางคนอาจจะแบบไม่ได้ตัวที่เซฟแนะนำแบบต้องมี recommend 3 ตัวหน้าอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดมีตัวอื่นที่เซฟแนะนำเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ย ก็หยิบมาปั้นได้เลยนะคะ แค่จะบอกเฉยๆว่า 3 ตัวหน้าเป็นตัวที่ ดีที่สุดนะคะสำหรับการมีเนาะถึงแม้ว่าจะมีคุกกี้แค่ 2-3 ตัวนะคะ แต่ 3 ตัวหน้า 3 ตัวแรกเซฟแนะนำเนี่ยอันนั้นคือแบบ the best นะคะ คือแบบมี 3 ตัวนี้คือครบทีม นะคะ tank heal damage นะคะ ก็ มันก็จะมีหลากหลายตัวนะถ้าเราได้มานะคะ ลองเข้ามาถามดูได้นะคะ ถามได้ทางทั้ง Discord นะคะ หรือคอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้ แล้วเดี๋ยวนี้ไม่รู้ทำไมมันไม่ค่อยขึ้นแจ้งเตือนทุกคนนะคะ เซฟต้องมานั่งไล่ดูอีกทีนึงว่าเอ้ยมีใครแบบทักอะไรหรือตอบอะไรมาไหมนะคะ ก็สามารถสอบถามได้หมดเลยนะคะ ต่อมาเนี่ยตัวพายฟักทองกับตัวของฉลามเชอร์เบตนะคะ ทั้งคู่เมื่อกี้เนี่ยก็อยากจะแนะนำให้ปั้นเหมือนกัน แต่แค่จะบอกทุกคนว่า ตัวของแพฟักทองนะคะ ตัวน้องที่เป็นเหมือนสีฟักทองเมื่อกี้เนาะน้องจะตัวค่อนข้างบางนะคะ ทุกคนก็เลยอาจจะยังไม่ได้แนะนำเป็นอันดับแรกๆที่เซฟจะแนะนำให้ปั้นก่อนหรือฉลามเชอร์เบตเนี่ยมันก็ดีนะคะ แต่ว่าด้วยความมันเป็นสายซุ่มโจมตีเนาะก็อาจจะตัวบางนิดนึงนะคะ หรือถ้าใคร ยังสุ่มหาสายฮิวไม่ได้นะคะ หรือสายอะไรไม่ได้เนี่ยต้องมีแค่ตัว rare เนาะน้องคัสตาร์ดรุ่น 3 นะคะ เราได้ฟรีกันอยู่แล้วเนาะทุกคนก็สามารถใช้น้องนะคะฮิวไปก่อนได้นะทุกคนประมาณ wave ที่ 3 ที่ 4มั้งเราถึงจะเปลี่ยนตัวก็ได้นะคะ ตัวน้องก็ฮิวค่อนข้างดีและแรงเหมือนกันนะทุกคนคือเซปันมาถึงเลเวล30เห็นปะทุกคน เซปันถึงเลเวล30 ใช้แรก ๆ เลยนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราเนี่ยยังสุ่มพวกสาย support หรือสายฮิวยังไม่ได้เนี่ยน้องคัสตาร์ดรุ่น 3 ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะมีโล่พลังชีวิตให้กับ 2 ตัวในทีมนะคะ ทุกคนคือเอาจริงน้องก็ดีแต่แค่ว่าน้องอยู่ในระดับ rare แล้วน้องเนี่ยอาจจะฮิวไม่แรงนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้น้องกันเท่าไหร่นะ แต่สำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ หรือเริ่มต้น ID เนี่ย ถ้าใครหาตัวฮิวไม่ได้จริงๆเนาะหรือสายฟื้นฟูไม่ได้จริงๆนะคะ ก็แนะนำเป็นน้องคัสตาร์ดรุ่นที่ 3 กันได้เลยนะคะแล้วจริงๆมันจะมีตัว rare นะคะ อีกตัวหนึ่งที่สามารถทำ damage ได้นะคะ ทุกคน ไม่ต้องปั้นเยอะก็ได้เนาะ เอามาช่วยทำ damage นะคะ คือคุณแบล็คเบอร์รี่ค่ะ คุณแบล็คเบอร์รี่เนี่ยทำ damage ค่อนข้างดีเซฟเคยเอาไปลงใน 12-30 ปกติแล้วทุกคนใช้ 3 สหายของ rare นะคะ ไปลงแล้วบอกเลยว่าผ่านนะจ๊ะ ก็จะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดใครที่แบบสุ่มแล้ว epic ไม่ออกเลย แล้วไม่อยากจะสุ่ม ID ใหม่แล้วนะคะ แล้วมีน้องแบล็คเบอร์รี่ปั้นถึงเลเวล30 ก็ได้ทุกคนแล้วมาใช้ไว้ก่อนนะ หรือ 20 ก็ได้ 10 หรือ 20 ก็ได้เนาะ เอาไว้ผ่านแรกๆนะคะ คอยสะสมเพชรมา แล้วค่อยตุ้ม สะสมทีเดียวนะคะ แบบสุ่มทีเดียวก็ได้เหมือนกันเนาะ เราจะได้มีหลากหลายตัวนะคะ ไว้สุ่ม หรือถ้าใครนะคะจะสุ่มแล้วเนาะ แนะนำให้สุ่มตู้ rate นะคะ ที่เป็นน้องซากุระเนาะ เพราะว่า ตู้ rate ซากุระเนี่ยพอเราสะสมสุ่มได้น้องแล้วใช่ไหมน้องก็จะออกง่ายยิ่งขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีกิจกรรมปั้นตัวน้องด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครแบบสุ่มน้องตั้งไว้เนี่ย อย่างน้อยนะคะ ช่วงท้ายนะคะ ก็เราจะได้รางวัลจากการปั้นน้องซากุระเพิ่มเติมนะคะทุกคน arena เราก็ค่อยๆทยอยไต่ไปทีละนิดก็ได้นะคะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าสำหรับมือใหม่ทุกคนนะคะ ไม่ต้องตกใจหรือเสียใจเวลาสุ่มแล้วมันได้เกลือนะทุกคน เพราะว่าตอนเซฟเริ่มเล่นคือเกลือเหมือนกัน <laughs> นะคะ เกลือเหมือนกันแล้วแบบไม่ได้รี ID ด้วยนะทุกคน แล้วแบบมันก็ทยอยสะสมเก็บมาเรื่อยๆได้นะคะ ทุกคนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดใครมีเหรียญไมเลทหรือมีกำลังทรัพย์ในการเติมเนี่ย ก็ลองเติมตัวของ แพทของ Dark Coco ได้นะคะ ที่สุ่มแสงเนาะอย่างน้อยมันอาจจะได้การันตีหรือได้ epic ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนมือใหม่จะต้องทำอะไรบ้าง หรือจะต้องสะสมหรือซื้ออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเซฟจะมาแนะนำต่อในคลิปถัดไปนะทุกคนสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะคะ ในโหมดของในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ Dark Coco นะคะ เดี๋ยวเซฟอาจจะสมัคร ID มาเล่นด้วยหรือเปล่านะต้องรอดูกันนะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ